Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการรวยรวยเฮงเฮงและมีสติขึ้นในทุกๆปีนะคะ
Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ ปีใหม่นี้นะคะ คุณเนทก็ขอให้ลูกศิษย์และผู้ปกครอง Dreamcatchers ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆ คิดอะไรก็สมความปรารถนานะคะ ขอให้เก่งๆ เฮงๆ แล้วก็ปังๆ ขึ้นไปในทุกๆวันเลยนะคะ แล้วเจอกันปี 2025 พร้อมลุย ซ้อมเยอะ เต้นเยอะ ร้องเยอะกว่าเดิมแน่นอน
Merry Christmas and Happy New Year นะครับ ขอให้ปี 2025 เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆ คนเลยนะครับ ขอให้มีความสุขกันทั่วหน้าตลอดทั้งปีเลย แล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ทั้งปีเลยนะครับผม และสำหรับใครนะครับที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ในปีหน้านะครับ ขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็สมหวังกับทุกสิ่งเลยนะครับผม Happy New Year ครับผม
Merry Christmas and a Happy New Year 2025 นะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ พี่น้องชาว Dreamcatchers ทั้งทีมงานคุณครูผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกๆคนนะคะ ขอให้อยู่แบบอบอุ่นอบอุ่นแบบนี้มากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆในทุกๆปีนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังทุกๆอย่างที่ตั้งใจไว้นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
Merry Christmas and Happy New Year นะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนชาว Dreamcatchers มีความสุขมาก ๆ นะคะ ได้เจอแต่สิ่งดีๆ เจอคนดีๆ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเอง อยากจะลองทำแล้วก็ enjoy กับชีวิต happy กับชีวิตมาก ๆ เลยนะคะ
Merry Christmas and Happy New Year นะคะ ก็ปีใหม่ปี 2025 นี้ขอให้นักเรียนแล้วก็พ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ แล้วก็ทุกๆคนนะคะ มีสุขภาพที่ดี ขอให้เป็นปีที่ดี แล้วก็เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ที่ดีนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆ ค่ะ ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ
Merry Christmas and Happy New Year นะคะ ขอให้นักเรียน Dreamcatcher ทุกคนผู้ปกครองทุกท่านนะคะ มีความสุขมาก ๆ ค่ะ แล้วก็พบเจอแต่สิ่งดี ๆ นะคะ อะไรไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไปในปีเก่า แล้วก็ปีใหม่ขอให้พบเจอแต่สิ่งดี ๆ นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
Merry Christmas and Happy New Year นะครับ นักเรียน Dreamcatcher รวมถึงผู้ปกครองทุกคนด้วยนะครับครูวิกเตอร์ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของ Dreamcatcher นะครับอวยพรให้กับทุกๆ คนมีความสุขมากๆ ในปีที่จะมาถึงนะครับ ยังไงไว้เจอกันที่โรงเรียนนะครับ
สวัสดีค่ะครูกล้วยค่ะ Merry Christmas and Happy New Year ปี 2025 นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาค่ะ ที่สำคัญเลยสุขภาพค่ะ ขอให้ทุกคนร่างกายแข็งแรงนะคะ มาเต้นก็ได้ค่ะ แข็งแรงแน่นอนค่ะ แล้วก็ใครจะไปเที่ยวไหนนะคะ ก็ไปเที่ยวอย่างเต็มที่เลย อย่าลืมซื้อของมาฝากด้วยนะ อุ๊ยละเล่น ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ
Merry Christmas and Happy New Year ค่ะครูขิงนะคะ ขอให้ปีใหม่นี้นะคะ ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดปีเลย แล้วก็มีความสุขมากๆทำอะไรก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะ ที่สำคัญขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ บ๊ายบาย
Merry Christmas and Happy New Year นะครับ ก็ขอให้คุณครู Dreamcatcher นักเรียนแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในทุกๆปีนะครับ
สวัสดีปีใหม่นักเรียน Dreamcatcher แล้วก็ผู้ปกครองทุกคนนะครับ ปี 2024 จบลงไปแล้วผ่านลงไปแล้วนะครับ เป็นปีที่ดีแล้วก็สนุกมากๆ ขอบคุณทุกคนที่มาเรียนกันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจพัฒนาตัวเองกันมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอให้ปี 2025 เนี้ยเป็นปีที่ดีของทุกคนเหมือนกัน ใครที่อยากจะเก่งขึ้นเต้นเก่งขึ้นร้องเก่งขึ้นก็ขอให้สมหวัง แล้วก็ขอให้มีวินัย ขอให้เป็นปีที่ทุกคนน่ะสามารถตั้งใจได้อย่างเต็มที่ มีเวลาอย่างเต็มที่ในการฝึกฝนเรียนร้องเพลงเรียนเต้นนะครับผม แล้วก็ขอให้นักเรียนกับผู้ปกครองทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงมีความสุขตลอดปีใหม่เลยครับ